สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนใช้งานแอปพลิเคชัน U Can Cook นะครับ เริ่มต้นมานะครับ ผมก็จะอยู่ที่หน้าแรกนะครับ เลือกกดปุ่มตรง Get Started เพื่อทำงานต่อครับ เมื่อกดเสร็จแล้วก็จะมาที่หน้าที่มีให้เลือกระหว่าง Sign Up กับ Sign In นะครับ ในกรณีที่เป็นผู้ใช้ใหม่ให้เลือก Sign Up นะครับ เมื่อเข้ามาถึงหน้า Sign Up แล้วก็จะมีให้เลือกระหว่างการใช้ Sign Up with Number แล้วก็อีเมลนะครับ รวมถึงการใช้ Google Apple แล้วก็ Facebook นะครับในการ Sign Up เมื่อเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเป็นการสร้างโปรไฟล์นะครับ โดยการกรอกข้อมูลให้ครบนะครับ แล้วก็เลือกประเภทอาหารนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับผมให้กดปุ่ม Sign Up เมื่อ Sign Up เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาที่หน้า Home ครับ โดยถ้าหากเป็นผู้ใช้ที่มี Account อยู่แล้วนะ ก็ให้ทำการใช้ Sign In นะครับ เมื่อกดเข้ามานะครับผมจะมีให้กรอกอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็กรอก Password ส่วนถ้าหากลืม Password ก็สามารถกดที่ Recovery Password ได้นะครับผม ก็ทำการใส่รหัสกับอีเมลแล้วก็หรือ Number นะครับผม แล้วก็ทำการ Sign In และในส่วนนี้เองก็สามารถ Sign In ด้วย Google Apple หรือว่า Facebook ไอ ดี ได้ครับ เมื่อมาถึงหน้า Home แล้วนะครับ ก็จะมีเมนูให้เลือกหลักๆสามอย่างนะครับผม เป็นอาหารทั่วไป เป็นพวกของหวานหรือขนมหวานนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็ยังจะมีปุ่มค้นหานะครับ ที่เมื่อใช้แล้วเนี่ยก็จะสามารถค้นหาเมนูที่ต้องการนะครับผม หรือจะดู Popular เมนูในรูปแบบ list แบบนี้ก็ได้ครับ ในส่วนของปุ่ม Favorite นะครับผม เมนูที่ทำการกด Favorite ไว้นะครับก็จะมาอยู่ใน Favorite เมนูตรงนี้ครับ ส่วนบล็อกเกอร์ที่เราเลือก Follow เนี่ยก็จะมาอยู่ในส่วนของบล็อกเกอร์ที่เรากำลัง Follow อยู่ครับ และที่เมนูหลักเนี่ยก็จะสามารถเลือกอาหารที่ต้องการจะทำได้ครับ อย่างเช่นครีมมี่ต้มยำกุ้งครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ยสามารถกด Favorite ได้ที่ตรงนี้ครับ แล้วก็หากต้องการดูรีวิวก่อนทำก็สามารถดูได้เช่นกันครับ เป็นรีวิวที่คนอื่นมาเขียนไว้นั่นเองครับ และเมื่อต้องการจะเริ่มทำอาหารก็สามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยครับ Start Cook ในส่วนของหน้านี้นะครับ เราจะสามารถเลือกปริมาณแคลอรี่ระดับของความสุก แล้วก็รสชาติได้นะครับผม แล้วก็จะมีเครื่องครัวให้แนะนำให้นะครับผม แล้วพอเรากด next มาก็จะมีวิธีการสอนนะครับ ให้เราเลือกทั้งแบบวิดีโอ แบบรูปภาพและคำบรรยายนะครับ หรือจะเป็นแบบเสียงอย่างเดียวก็มีนะครับ ในส่วนของวิดีโอก็จะเป็นวิดีโอมาให้ดูแบบนี้เลยนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนของคำบรรยายและรูปภาพครับ ส่วนนี้เป็นส่วนของเสียงครับ ก็จะสามารถกดเล่นเสียงได้นะครับ และเมื่อทำอาหารเสร็จแล้วแล้วกด finish ก็จะมาอยู่ที่หน้านี้ครับ ก็จะมีให้เลือกการ finish ซึ่งจะกลับไปหน้าแรกหรือการกดรีวิวก็ได้ครับ เมื่อรีวิวและกรอกทุกอย่างเรียบร้อยแล้วกดรีวิว แล้วก็จะกลับมาที่หน้าแรก ส่วนต่อไปเป็นส่วนของบล็อกครับ ในส่วนของบล็อกจะมีความคล้ายคลึงกับหน้า Home ครับ มีประเภทอาหารให้เลือกเหมือนกัน แต่ว่าสูตรอาหารที่มีเนี่ยจะเป็น user นะครับผมที่มาเขียนไว้ หรือเป็น user ที่มาทำไว้นั่นเองครับ โดยเราสามารถกด follow blogger คนนั้นได้ครับ ในการกดตรงนี้เลยนะครับ หรือจะกด favorite ก็ได้เช่นกันครับ ในส่วนถัดไปจะเป็นส่วนของ My Block ครับ ในตอนเริ่มแรกใน My Block เนี่ยจะยังไม่มีอะไรครับ เพราะเรายังไม่ได้สร้างบล็อกอะไรเลย และเมื่อเรากด New Block และกรอกทุกอย่างให้เรียบร้อยเนี่ยนะครับผม ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ครับ โดยช่องให้ใส่วัตถุดิบหรือวิธีการทำอาหารเนี่ยก็สามารถกดเพิ่มได้จาก add more ingredient หรือ add more step นั่นเองครับ เมื่อเสร็จแล้วเราสามารถกด save หรือกด post ก็ได้ครับ และเมื่อเรา save หรือ post แล้วเนี่ยก็จะมีมาที่ my block ตรงนี้ขึ้นโชว์ว่าโอเคเราเคยทำอันนี้ไว้แล้วนะ ในส่วนถัดไปจะเป็น get premium ครับ โดย get premium เนี่ยจะมีให้เลือกด้วยกัน สาม ราคาครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็น about us ครับ ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นของทางแอปเราเองครับ ถัดไปก็จะเป็น Help Center ครับ โดยที่ Help Center เนี่ยก็จะมีหลักๆเป็น popular question ก็คือ question ที่โดนถามเข้ามาบ่อยนะครับ ก็จะมี solution การแก้ปัญหาเขียนตอบไว้ให้แล้วนะครับผม แต่ถ้าหากว่ามีปัญหาอื่นๆนอกเหนือจากที่อยู่ใน popular question เนี่ย ก็สามารถกดที่ข้างล่างสุดนะครับผม ก็จะเป็นแชทนะครับ สอบถามกับทางแอดมินได้นั่นเองครับ ส่วนถัดไปก็จะเป็น contact ครับ ก็จะเป็นส่วนที่มีไว้เพื่อติดต่อเรานั่นเองครับผม และถัดไปก็จะเป็นส่วนของการ edit profile ครับผม ก็สามารถกดได้ที่ตรงนี้นะครับ โดยเราจะสามารถเปลี่ยนทั้งหมดได้ แล้วก็เปลี่ยน type ของอาหารที่เราสนใจได้ด้วยเหมือนกันครับ และเมื่อทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็สามารถกด save เพื่อเป็นการบันทึกได้ครับ และอย่างสุดท้ายก็คือ log out ครับผม พอกด log out เรียบร้อยเราก็จะมาที่หน้า sign in ครับผม แอปของพวกเราก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับผม